การทดสอบการป้องกันฝนในพื้นที่กลางแจ้ง การกันน้ำของ Matrix สาม ดี และ Matrix สาม ที ดี โดยมีมาตรฐานอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ทดสอบการกันน้ำของ DJI Dock ทู โดยมีมาตรฐานอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า การทดสอบใบพัดขึ้นบิน เวลาฝนตกก็สามารถใช้งานได้ปกติ การจำลองการใช้ DJI Dock ทู ขณะฝนตก สามารถป้องกันน้ำได้จริงๆ จำลองใช้ DJI Dock ทู ในอุณหภูมิที่หนาวจัด และอุณหภูมิถึงจุดเยือกแข็ง อุปกรณ์ทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ลบยี่สิบห้า ถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส การจำลองการทำงาน Matrix สาม ดี และ Matrix สาม ที ดี ในอุณหภูมิต่ำที่ ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส จำลองการทำงาน Matrix สาม ดี และ Matrix สาม ที ดี ในอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสูง ทดสอบการขึ้นบินและลงจอด การชาร์จอัตโนมัติ จำลองความสามารถในการปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่เป็นทราย หรือเต็มไปด้วยฝุ่น การทดสอบสเปรย์เกลือแสดงให้เห็นถึงความต้านทานการกัดกร่อน จำลองให้เห็นว่า DJI Dock ทู ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ลมแรงมาก จำลองผลกระทบจากการกระแทกและการสั่นไหวระหว่างการเคลื่อนย้ายหรือขนส่ง DJI Dock ทู สามารถเปิดและปิดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้งในอุณหภูมิที่แตกต่างกัน การกัดกร่อนของทรายและฝุ่นละอองในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย เครื่องวัดความเร็วลม ทดสอบเป็นเวลา หกร้อย ชั่วโมงที่ความเร็ว สิบห้า เมตร per sec การทดสอบการแพนกล้อง การทิวกล้อง และการซูม สามารถทนต่อการหมุนได้มากถึง หนึ่งแสน รอบในอุณหภูมิที่แตกต่างกัน การทดสอบ DJI Dock ทู เป็นจำนวนมากๆในทุกๆวัน และทั้งหมดนี้คือการทดสอบ DJI Dock ทู สนใจสั่งซื้อกับทางเราได้นะครับ DJI Phantom Enterprise ยินดีให้บริการ